เออ เดินหน้าก่อน เออ เออไม่ไหวไม่ไหว เออ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ เมื่อวานเราเอาไปทำถังมาใหม่นะครับ เมื่อวานเราไม่ได้ขนได้แค่สามสี่เที่ยวครับเสียเลย โอ้ นำเลย โอ้ โอ้ เออ เสียงดังลั่นทุ่งเลย เออ ดินมันน่วม วันนี้น้ำมันมันเลย
ยูดเลย
ปัน
เลยยูดเลย
อยู่เลย
ผมอยากบอกทมเนี่ยมั้ยนะ
หน่อย บากกระบอกมวยนู้อันนู้เลิน
เออบอกมุ้ยได้จะลื่นเลยนั่นน่ะ
บา อันนี้ประหยัดนู้ อันนู้นต้องทำปีหมื่นเนาะ <laughs> อันนี้ มัน กระบอกมวยบูดเปือนแปดพัน อันนู้นบูดเปือน หมื่นสอง อันนู้นเฉพาะแต่กระบอกนั่งโอ้ มันบ้านเธอเกี่ยวฟ้าเออรู้เรียติด แสดงบอลรึงๆจะเฮ้ยถอยอัดถอยอัดบานนี่ อย่าโนเตรให้นี่เลียโล รึงเฮ้ย อ๋อรถไทยรางหมดเลย
โอ้ยแม่ง โอ้เรารู้แบบ
นั่นน่ะ
อืมจับเรารู้ปุ๊บน้องจบปั๊บ
หน่อย
ไม่ว่า ต่อยเจ้ายา
กินเลยเนาะ
อืม
เออไม่เห็นนะ
เดี๋ยวได้ยินแต่เธอ
อืม กินบัดเปลือย เออไม่เห็นนะ
เรา
ตัวตรเราตรงงองมาเนี่ยรถจะนอนเลย
เออ
ไม่เห็นนะ
นี่ละติ เดี๋ยวบ้าทอเร่เร่
หน่อย
คนจะคลั่ง
ได้โบะใหม่ด้วยนะครับ โบะใหม่ของเราเก่าของเขา อากิดาวโจลเฮ้ยด่าเมื่อมัน
เอาบอกนี่นะ
หน่วย
จ้า
ไอ้คุณมุนไรละออนลีเหรอ
ที่แค่
นี่ได้ขนาดเด้โนอูไอ้ยิดหน่อย
ตัวเส้น
หน่วย บ้านนี้เด้ลือได้จี๋
เออ อืม มันก็อ่ะรถไทยนู่นเวียนเฮ้ยลาบ่อีสวยนี่ละเนี่ยว่า
นี่ทาง ว่าทางลมจ้าเลยยิดหนาเลย
เจ้าเวียนกำลังเรือนมาสิ
บ้าน
แต่เจ้าเวียนกำลังเรือนเรือน
เวีย ดักไล่มันเจริญ
อืม
อาชุดมุนทอสูบ รถเรมันเธอแล้ว <laughs> ทอสูบจักกันเลย อันนี้เวียกันลังหนังเกียร์
แม่ นี่ ก็มันมันกายอยู่โมโมเลยก็ กายกันสบาย
บ้าน
กายอยู่โมโมเลยกายกันสบาย
มุมเด้ง
ฮะ
มุมเด้ง
เอ๊ะนี่จ้ะ
มือมอท่านท่านเตียบ
เจ้าว่าพี่รอมาเลย
อืม
โมโมโม กายสบายเลย
อยู่ละ
รู้หรอ
อืม ลายแต่เตียบลายแต่สบายหน่อย
เธอรถ
อันนี้
เธอรถบอกเจ็บอยู่เด้
ฮะ
เธอรถบอกเจ็บอยู่เด้
นี่ยังมาเกรเลย
เอ้ย เดี๋ยวบอกนี่ ไม่ใช่จึงจัดการเฮ้ย
เสร็จแล้ว
อืม
หน้าในบอดมุยมัง
จัดเมา
ដាក់ដីឲ្យធ្ងន់តិច
อามุยอ่ะ
ក្រេត ໄວហ្វ្រី
มุยต้มก็เอ้ย
អឺសុំសាល់មក
ต้มก็ ชนนะ
អឺ តែវាបានដាក់មកស្មើមកប៉ុណ្ណោះលើនេះមកក្រេតមករបទៀតណានេះ ដេញមកប៉ុណ្ណោះដេញរួនោះ អឺបានកាយយើងចូលលើវាងាយ
เออมุยตัวนักเถื่อพอทอดบอลเลยมั้ง
អឺ
อาการอ๋อสมมติ ว่ารถนี่มันลื่นจริงๆ
នេះ
เออรถนี่มันอยู่ใจ
យូរតែ
จะเลื่อนอยู่ เพื่อดำบางเธอมาได้เรื่องเรื่องนี้จีดี เฮ้ มาเจ้าฟ้าลืมมาเพลทหน่อย
<laughs>
ตาบัด ผมบ้าตึก
เออ
รู้ว่าที่ อย่าเอ้ยเนาะ เนาะ
นี่การมันก็ ทำก็แค่เอ้ยจะได้สียามออ กันมาเธอแต่ตู้ดักกระบอกหรือเวียนะอ่านู่นนู่นอ่ะก็เลิกกามกันแล้วเนาะ
แต่การไปทุนนี่เนาะ
หน่อยเอ๊ะทวนกันไหนนี่ไอ้
เอ้ย
มอแต่มุตั้งอ้อเนาะ เราทำทาง เข้าออกใหม่นะครับ วนเอาเลย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ รับชม YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีครับ